สายหมอก Unbox season สองมาแล้วครับ แหม
สวัสดีค่ะ พบกับสายหมอก Unbox อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่หมอกก็จะมาเปิดกล่องของขวัญที่น้องๆส่งมาให้นะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงเนาะเพราะว่า Unbox อี พี นี้มาช้ามาก เพราะว่าพี่หมอกติดภารกิจอันยิ่งใหญ่อยู่ฮะ พี่หมอกติดภารกิจในการนอนฮะพามปั๊ม <laughs> ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกล่องขวัญกันเลยดีกว่านะคะว่ามีน้องๆคนไหนส่งอะไรมาให้พี่หมอกกันบ้างนะคะ วันนี้พี่หมอกก็ต้องบอกก่อนนะ อันนี้พี่หมอกพากพี่หมอกลืมเปิดไมค์อีกแล้วเช่นเคย ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ไป เราไปเปิดของขวัญกันเลยดีกว่า let's go
มากันที่ชิ้นแรกนะของน้องแพนโอ้ย นางเสือดาวหนึ่ง เซ็กซี่ขยี้ใจมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้พี่นี่ เอ่อพี่หมอกส่งมาให้พี่นี่เขาอยากได้อีกสีหนึ่งพี่นี่เขาก็เลย refund มา อันนี้น้องกบเขียวน้องชื่ออะไรพี่หมอกจำไม่ได้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับกางเกงสีชมพู อ่าน้องเดซี่ขอบคุณครับ อะไรพี่หมอกอยู่ พักอะไรพักนี้นอนเยอะฮะ นอนจนต้องตื่นมาพักเออ ขอบคุณค่ะน้องโบ ขอบคุณที่อยู่กับหนูและพี่หมอกนะขอให้มีความสุขมากๆนะเออขอบคุณนะคะน้องโบมีความสุขมากๆเช่นกันนะคะอยู่กันไปเป็นครอบครัวสมอก Channel นะคะเออกันยาวๆเลยนะ ขอบคุณนะคะน้องโบ ถูกใจพี่หมอกทุกชิ้นเลยอะน้องต้นเออซื้อดอกไม้ให้ว่ะเฮ้ยต้นแกคิดอะไรกับปาปะเนี่ย ซื้อดอกไม้ให้ปาได้ไงเราเป็นพ่อลูกกัน ขอบคุณน้องต้นมากเลยค่ะไม่ได้ส่งของมาให้นานกันนะน้องวีทผมมาลาพี่หมอกค่ะต้องเรียนปรับพื้นฐานห้าวันสู้ๆนะครับน้องวีทเอ้ยผมของเหรียญนะมันมีเทคนิคนะ มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะของผู้หญิงใส่มันก็น่ารักแต่ของผู้ชายใส่มันตลกอะมันจะต้องมี item ที่มันเป็นแบบลายผมอะใส่แล้วมันถึงจะดูแบบว่าออกมาโอเคอะในสำหรับผู้ชายนะสำหรับผู้หญิงพี่บอกว่าผมผู้หญิงทำออกมาได้ได้สวยแหละแต่ผู้ชายทำออกมาแล้วหัวเถิกอะงงมากทำไมหัวเถิกอะไรขนาดนั้นก่อนเดี๋ยวหมอขออนุญาตหา item นั้นแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะ ของเยอะจัดหายากเหลือเกินไม่คุณเอ้ยเอ้ยอันนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเออพอใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันก็จะดูไม่แปลกอะแบบพอมันไม่ใส่มันดูหัวเถิกอะแต่พอใส่เข้าไปแล้วมันก็ดูแบบเออมีอะไรขึ้นมาบ้างอะเนาะเออมันก็ช่วยได้นะสำหรับผมเหรียญนะคะผมอันนี้ก็เป็น item ใครสนใจก็ถามพี่หมอกได้หลังไมค์นะคะ เออเสื้อของน้องอะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน เอออ่านไม่ทันน้องอะไรวะ ขอบคุณมากเลยนะคะเต้มากเต้มากเลยเอออันนี้สอง Zepeto โกเอาน้องแพนน้องแพนเมื่อกี้น้องแพนเอา Zepeto โกโบยังงงมากดูดิ ใส่เสื้อโลโก้และเข้าร่วมกิจกรรมด้วยคือจริงๆ Zepeto โกโบน่าจะมีแบบว่า เออทีมงานคนไทยเนาะแบบมันได้ใช้คำที่มันดูน่ารักขึ้นอย่างเช่นใส่เสื้อโลโก้และเข้าร่วมกิจกรรมอีเวนต์ด้วยนะคะอะไรแบบเนี้ยเออมันมาห้วนๆแบบใส่เสื้อเออแล้วเข้าร่วมกิจกรรมด้วย แอบแอบเหมือนบังคับบอกว่ามึงใส่ร่วมกิจกรรมด้วยนะ เอออยากเล่นอยากเล่นเนอะน้องวีทมาแล้วเออ เอฟซีพี่หมอกตลอดไปนะคะคิดถึงพี่หมอกนะคะคิดถึงน้องวิทย์เหมือนกันครับโอ้ยไหนดูสิเฮ้ยเท่น้องวิทย์เฮ้ยหล่อชุดเหรียญมันมีของหล่อขนาดนี้แล้วเหรอเพิ่งรู้ เดี๋ยวอีผ้าขาวๆนี่ออกก่อน เออ เออกดกด save ฮะอย่างนี้ต้องกด save ฮะเออสวยสวยสวยน้องวิทย์ขอบคุณมากเออเป็นกระเป๋ากับเป็นของกระเป๋าชมพูด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับน้องวิทย์เออต่อมาไหนดูซิ อะไรเสื้อยืดโอ้เสื้อของเหรียญนะมันสวยเยอะนะเดี๋ยวนี้มันสวยเยอะจริงๆแต่มันเป็นพวกเก่าๆนะถ้าไม่เล่น อีเกมอะไรนะ เดินแบบอะไม่รู้เลยนะว่าจะมีเสื้อของเหรียญสวยๆเยอะขนาดนี้โอ้บะหมี่ตกไม่เยอะจังเออชุดสีชมพู ไหนดูหน่อย แล้วมันมีเพชรด้วยมามิใช่ไหมมันเป็นเพชรนะเนี่ย <laughs> เม็ดใหญ่จ้ะ อ๋อเป็นเซตกระโปรงนะคะแล้วก็รองเท้าขอบคุณมามีมากเลยครับเออนางเงือก เปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงก่อนเราจะเป็นตะเงือกนะฮะ <laughs> นางเงือกน้อยนางเงือกน้อย เมื่อกี้ติดสายโทษทีฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองชุดที่มามีตกให้ดีกว่านะฮะเป็นอะไรนางเงือกน้อย อะไรอะมันคืออะไรอะมามี ว้า นางเงือกอะไรอะนั่งบนปลักหอยมุกเหรอ เออน่ารักน่ารักแต่มันน่าจะต้องปรับให้ตัวเล็กหรือเปล่าใช่ไหม save ไปเลย อย่าเอาหางไปแลกกับขานะอืม มามี เออแอเรียลหนึ่งจะเป็นแอเรียลนะจ๊ะเออเดี๋ยวถอดรองเท้าเก็บเก็บรองเท้าก่อนเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนอะไรก่อนแป๊บนึงนะมองจะเป็นแอเรียล แอเรียลเรียว <laughs> เอาดู เดี๋ยวเอาเอาบนหัวออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทรงผมนะแอเรียลมันต้องผมยาวสิใช่ไหมผมมันต้องผมยาวสีแดง สีแดงแดงหน่อย ไหนดูสิ มีตรงผมไหนอ่าตรงนี้แล้วกัน มันแดงได้แค่แค่ไหนอ่ะ เออน่าจะแดงสุดแล้วแหละ ได้ประมาณนี้แหละเนาะ อืมพี่หมอกว่าน่าจะ ไปประมาณโทนประมาณนี้แหละเออแดงที่สุดแล้วเดี๋ยวพี่หมอกเอาผมเปียก่อนผมเปียมันเป็นผม ที่พี่หมอกซื้อเอาไว้สำหรับ แต่งเสริมเออไว้เสริมเสริมมันเนาะเออเอาเปียก่อนโอเคแอเรียลเดี๋ยวเปลี่ยนสร้อยมันเนี่ย สร้อยมันอันอันนี้เป็นหัวคอย ทำไมนางเงือกส่วนคอยาวเนี้ยเออเออใส่มุกใส่มุกจะได้ดูแบบเออนางเงือกนะมามีแอเรียวขอบคุณมากนะครับสำหรับนางเงือก รองเท้า มามีเมื่อกี้มามีบอกว่าอย่าเอาขาไปแลกกับเออเอาหางไปแลกกับขาแต่มามีซื้อรองเท้ามาให้หมอกอะนั่นรองเท้า รองเท้าเนี่ย มามีบอกต้องไปแลกขาแล้วแหละงั้นหมอกจะใส่รองเท้ายังไง หรออืมต้องเอาตัวผู้ชายเสร็จนะ โอเคเดี๋ยวไปสลับตัวผู้ชายก่อน ดูสิ นี่ดูซิ มามี หล่อนะอืมหล่ออยู่แล้วครับมามีลูกมามีหล่ออยู่แล้วเฮ้ยมันดูดีจังเลยใส่แล้วดูมีสไตล์ ใส่ให้ดูหน่อยว่าหล่อไหมแต่ไม่ใส่อะไรแต่ไม่ใส่อะไรก็หล่ออืมมามี <laughs> นี่ลูกไงเออนี่ลูกไง อย่างเท่อะอย่างว่าละคนหล่อใส่อะไรก็หล่อครับมามี เออน้องอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทัน ขอบคุณสำหรับเสื้อมากเลยนะเออดูแบบทรงอย่างแบดเลยนะ น้อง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 เกรซน้องเกรซขอบคุณมากเลยนะคะโอ้ยพี่นี่รองเท้ารองเท้าพี่นี่นี่สวยมากพี่หมอกเห็นพี่นี่ใส่เต้นนะพี่หมอกถึงขั้นกับแบบว่าพี่นี่ส่งพิกัดมาหน่อยแต่ด้วยความที่เราแบบว่าอันนะพี่นี่ก็เลยส่งมาให้พี่นี่การรองเท้านะครับมีรองเท้าทุกแบบทุกสไตล์ ที่คุณต้องการนะคะ สามารถปรึกษาพี่เน่ได้เลยนะคะพี่เน่ลงสไตล์บ่อยนะเออรองเท้าพี่เน่สวยๆทั้งนั้นรองเท้าเยอะมาก ขอบคุณพี่เน่นะคะน้องโบ ว้าวชุดผู้หญิง อุ้ย ชุดนี้น่ารักฉันกดใจไว้ได้เหรอ <laughs> ไม่กดใจไว้ได้เหรอทำไมฉันไม่ฉันไม่รู้ว่าเอ้ยใส่ใส่คู่กับหนูได้ได้เดี๋ยวพี่หมอเปลี่ยนตัวผู้หญิงแล้วเดี๋ยวจะใส่คู่กับน้องโพนะคะ เออสีฟ้าต้องเมฆเออต้องเมฆว่ะ <laughs> ก้อนเมฆก้อนเมฆไม่ใช่ต้องเมฆอืมน่ารักน่ารักน่ารักน้องโบว่ามีไข่มุกที่แขนด้วยเดี๋ยวต้องเอาตัวผู้หญิงมาใส่คุณลูลู มันเหลืองๆเพราะเปื้อนขี้นิดหน่อยครับอีอีอืม หลุด เอฟ ซี กูแต่ละคน เออ เออมันเป็นขี้เนาะเออ <laughs> ขอบคุณสำหรับดอกไม้เปื้อนขี้ด้วยนะเออ เออลูลู พี่หมอกหัวร้อนที่เออไม่หัวร้อนยังไงเจอดอกไม้เปื้อนขี้ไปก็หัวร้อนแล้วแหละเออดูสิ ดูดูใจร้อนดังเพลิงที่มือมันเหลืองเพราะเพิ่งจบ เออดูแต่ละอย่างนะเออเดี๋ยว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 จะเอามือข้างนั่นแหละไปป้ายหน้าเราลูลูนะคะ อุนตา อุนตานี่นิ้วอุนอุนตานิ้วนี่หว่า อุ้ยแต่ชุดนี้เราอยากลองว่าโอ้ยชิ ไม่ <laughs> ใช่ละ มันไม่ใช่ละเอออุนตาเท่มากเลยค่ะขอบคุณครับ เออใส่แล้วดูแบบเป็นหนุ่มญี่ปุ่นสบายอ่ะเออ โอ้ยรอยสักรอยสักเข้ากับชุดไหนลองใส่ดูสิไหนลองใส่คู่กับชุดก่อนนะ เดี๋ยวลองใส่คู่กับชุดก่อน มันใส่ได้อ่ะคุณตาแต่ว่ามันพอมันไม่เห็นนะมันมันมันเหมือนเปื้อนๆอะไรสักอย่างขอบคุณอุนตามากเลยนะคะ ขอบคุณกางเกงจากน้องโพนี่นะคะ กางเกงกางเกงเฮ้ย สีนี้ก็ดีสีนั้นก็โดนเฮ้ยสีนี้ก็ใช่ <laughs> แจ่มแมวมาก <laughs> กดใจไว้ก่อน กดเอาไว้ก่อนอะไรวะเนี่ยกางเกงแครอท ขอบคุณครับรักเออ อุ้ยน่ารักจังเลยถ้าใส่ชุดผู้หญิงต้องน่ารักแน่เลยเอ้ยเรามีเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนไหมพรมสีขาวพอดีเลยอะเออน่ารักน่ารักอันนี้น่ารัก เดี๋ยวพี่หมวกไปลองไปแมทช์ดูนะคะน้องน้องเพร์ลน้องตะเพร์ลนี่สีชมพู เออน้องไอติม อ้าว ฉันกดอะไรของฉันวะเนี่ย เอออาจจะมาดูชุดนี้ สีชมพูก็ดีแต่สีฟ้าสวยกว่า พี่หมอกดีกับหนูบางทีหนูก็น้อยใจโอ้ไม่น้อยใจนะน้อยใจเรื่องอะไรเนี่ยบอกพี่หมอกสิอ่ะไม่บอกพี่หมอกสิ ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะเดี๋ยวพี่หมอกเปลี่ยนไปใส่ชุดนี้เลยดีกว่าเป็นกางเกงแป๊บนึงหากางเกงก่อน เออเกงขาสั้นก็สวยนะแต่ว่าแบบขามันอันนี้ไปหน่อยเนาะเกลียดไปหารองเท้าเอ๋ถุงเท้ามาใส่ให้ขามันใหญ่ใส่ขายาวดีกว่าจบดีง่ายๆตัวนี้เอออย่างเท่เลยว่ะเอากระเป๋าออกก่อน <laughs> กระเป๋าลายน่ารักไปหน่อยเอาหมวกออก เอาหมวกออกดีไหมเออเอาหมวกออกดีกว่าพี่หมอกคิดว่านะ เพราะว่าแต่แต่ใส่แว่นเอาไว้นะน่าจะโอเค มันไม่มีกระเป๋าไหนที่มันคู่ละไม่น่าใส่กระเป๋าสวยหรอก อืม เออนี่แหละโอเคละ ขอบคุณนะคะน้องภูน้องภูไม่ต้องน้อยใจน้อยใจเรื่องอะไรเนี่ยพูดสิ ว้าพี่อลีนน้องแกะน่ารักมากเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนตัวนะคะเดี๋ยวน้องแกะน่ารักมาก วันนี้ฉันจะใส่ชุดนี้ไลฟ์นะคะผมเดี๋ยวเราจะใส่ชุดน้องแกะไลฟ์กัน อุ้ยชอบมากแต่ตอนแรกเห็นอลินเอามาให้ดูว่ามันมีชุดนี้ด้วยเราก็เลยบอกน่ารักน้องไม่คิดว่าอลินจะส่งมาให้เอออลินส่งมาให้เลยลองแบบ ลองใส่ดูก่อนเราจะใส่ชุดนี้ไลฟ์เลยวันนี้น่ารักอ้าว เดี๋ยวนะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนตัวก่อนพี่บอกมีตัวที่แบบ ไม่ได้ใส่เมคอัพอะไร แล้วก็จะได้ใส่ชุดได้ นี่ดูดิ อ้าวทำไมผมมันยังติดมา เออ เออทำไมผมมันยังติดมา อ่ะลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดูก่อน อ่ะหัวโอเคเดี๋ยวเราเอาออกทีละอย่างแล้วกันเนาะตาน่ากลัวมากเลย พี่อะไรน่ากลัวมากเลยเอาหัวออกก่อน โอ้ยน่ารักมากเขา แต่ ใส่แล้วอยากร้องแบบนี้เลยอ่ะเออเดี๋ยวเอาหูกับเอาเอาไอ้ตรงประตาหูออกก่อนนะเออน่ารักมากเลยชอบชอบชอบ เนี่ยลินมันแบบมันหนุบหงิบงับหนุบหงิบอ่ะเอออยากปั้นน้องเป็นก้อนแล้วกลืนลงท้องไปเลย โอเคเอาออกไปแล้วน่ารักมากเลย ชอบชอบชอบเดี๋ยวเรา ใส่ปีกให้น้องสักหน่อยอุ๊ยอันนี้เล็กไป ไหนดิ อุ้ยเต้าเต้าแกะเต้าแกะทูดทูดเจ้าทูดแตะเอ้ย เจ้าทูดแกะตะวันนะคะเจ้าทูดแกะตะวันเดี๋ยวพี่หมอกหาปีกอันหนึ่งก่อนมันมีปีกอันหนึ่งอ่ะพี่หมอกว่ามันน่ารักดีอันนั้นน่ะ ไม่วะ เอ้ยมันอยู่ไหนวะ ของมันเยอะมันหายากอะเออ เออเล่นจนสุดแล้วเนี่ยอยู่ไหนนะ เออใส่บนหัวด้วยลืมใส่บนหัวใส่สีทองหรือใส่สีขาวดีใส่สีขาวดีกว่าสีขาวมีปีกแบบปิวอะเออมันปิวอะมันมีปีกปิวอะ โอเคเดี๋ยวพี่บอกหาปีกก่อนแป๊บนึงนะเอ้ากดผิดโทษทีโทษที เอ้ยมือโดนโทษทีโทษทีโทษทีเออนี่มันเป็นปีกแบบเนี้ยมันเป็นปีกแบบเนี้ยแต่มันขยับได้อะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่บอกตั้งใจหาแป๊บนึง อยู่ไหนวะ อยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน อืมแต่แต่นี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเออ อันเล็กๆน่ารักดี มันอยู่ไหนวะมันแพงอยู่ดิอันนั้นน่ะ โอ้ยตาลาย อยู่ไหนอะ ปีกอันมันขยับได้ด้วยอะ เอ๊ะอยู่ไหนอะหาใหม่เอาใหม่ใหม่ตั้งใจหาใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ เนี่ยมันคล้ายๆอันแบบเนี้ย สายหมอกกับปีกของเขา <laughs> สายหมอกกับปีกของเขานะ นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเออนี่ไง นี่มันขยับได้น่ารักกด save ฮะ <laughs> เออชอบมากเลยพี่อรินขอบคุณมากครับเออ ป้าอ้อมป้าอ้อมอ๋อนี่เล่นจิตป้าอ้อมมาได้ตามาป้าอ้อม แต่น่ากลัวจังเลยมันใส่อันนี้ไม่ได้อะเออแต่หมอกกดถูกใจไว้อันเนี้ยตาเนี่ยหมอกจำได้หมอกอยากได้เพราะมันใส่แล้วมันเหมือนแมวอะเป็นแมวเหรอหมอกเป็นแมว <laughs> ขอบคุณป้าอ้อมมากเลยนะคะอันนี้น้องกบอีกแล้วน้องกบเขียวเดี๋ยวดูดิ เอ้ยแต่ให้เจ้าแกะก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เจ้าแกะกับคาดผมของเขาเออ น่ารักน่ารักน่ารักเออ ลุงหมอกชอบกินเด็กนะจำได้จำได้ มันมองไม่เห็นอะน้องโบแต่แต่ตะแกะมาใส่แล้วมันมองไม่เห็นอะอันนี้อะไรอะ ปืนสีลูกโป่งเหรอ ใช่ไหมอะ เออเดี๋ยวไว้พี่บอกไปใส่กับตัวอื่นนะ อุ้ยหัวร้อน น้องโบ มาใส่อันนี้แล้วหัวร้อนเลยอะ <laughs> ขอบคุณน้องโบมากนะคะ เออน้องซีเบลปูนปูนเบลของมาส่งอุ้ยน่ารักมากของที่พี่หมอกกดใจไปด้วยขอบคุณค่ะน้องซีเบลพี่หมอกไม่กล้าซื้อพี่หมอกลังเลอยู่นานมากเลยนะกับอีตาเนี่ยว่าจะซื้อดีไหมจะซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อแต่ก็อยากได้นะเออขอบคุณน้องซีเบลที่สานฝันให้พี่หมอกนะคะขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะสำหรับสายหมอก Unbox อี พี นี้เราก็จะลาไปกันด้วยทูตสวรรค์น้องแกะนะจ๊ะน่ารักมากเออแล้วพี่หมอกก็อยากจะเชิญชวนนะคะน้องๆคนไหนที่อายุสิบแปดปีแล้วอย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยนะคะผิดประกาศค่ะเผด็จกา นคลิปกูจะโดนแบนไหมเนี่ยโอเคฮะอยากให้น้องๆไปอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะมันเป็นอนาคตของน้องๆเลยเนาะอนาคตอยู่ในมือน้องๆแล้วอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนะคะส่วนน้องๆจะชอบใครรักใครหรืออยากจะเลือกใครอันนี้พี่หมอกไม่ไม่ขออนุญาตลงรายละเอียด detail นะคะให้น้องๆไปศึกษากันเอาเนาะเออสำหรับวันนี้สายหมอก Unbox อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกัน อี พี ถัดไปนะขอบคุณของขวัญทุกคนมากเลยนะคะชอบมากๆเลย love ๆค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่แผล เป็นแผล บ๊ายบายค่ะ